สวัสดีค่ะ วันนี้อุ๋งอิงนะคะ จะพาทุกคนมาพบกับการปฏิบัติตัวในการเรียน onsite ในภาคเรียนที่ สอง เทอมการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ จะมีอะไรบ้าง ตามไปเลยค่ะ ก็อย่างแรกนะคะก็มาใช้เจลแอลกอฮอล์ในการล้างมือแล้วก็ตรวจวัดอุณหภูมิก่อนขึ้นตึกเรียนค่ะ ก่อนเข้าเรียนและหลังเลิกเรียนอย่าลืมสแกน คิว อาร์ Code จากแอปพลิเคชัน ซี เอ็ม ยู Mobile ด้วยนะคะ ค่ะเมื่อเราสแกน คิว อาร์ Code หน้าห้องเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาดูบรรยากาศการเรียน onsite ในห้องกันเลยดีกว่าค่ะ
สำหรับรูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบ onsite นะคะ ทางคณะรัฐศาสตร์ได้จัดห้องเรียนโดยมีการจัดโต๊ะให้มีระยะห่างระหว่างโต๊ะ หนึ่ง เมตรค่ะ และมีการติดหมายเลขที่นั่งประจำโต๊ะ โดยขอความร่วมมือนักศึกษาทุกท่านนะคะ จดจำหมายเลขที่นั่ง เผื่อในกรณีที่มีนักศึกษาติดเชื้อโควิด เพื่อที่จะสามารถติดตามนักศึกษาที่นั่งใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อ และสามารถติดตามไทม์ไลน์ของนักศึกษาค่ะ
ค่ะสำหรับเก้าอี้เลคเชอร์ในห้องเรียนของเราในสถานการณ์เรียน onsite ปัจจุบันนะคะ จะมีเลขที่นั่งนะคะของแต่ละโต๊ะนะคะ ถ้านักศึกษาท่านไหนนั่งโต๊ะไหนนะคะ ขอความร่วมมือนะคะ ให้นักศึกษาจดจำเลขที่นั่งของตัวเองไว้ด้วยนะคะ
ภายหลังจากเสร็จสิ้นคาบเรียนทุกคาบ ทางคณะรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์ จะมีการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อทำความสะอาดห้องเรียน เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ